สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง วันนี้ผมจะมาสอนการตัดต่อคลิปนะครับ แต่ว่าคุณต้อง comment มาก่อน ผมถึงจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ อันนี้แค่บอกนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนทำว่าอาจยากๆอย่าถามผมนะครับ ผมทำไม่เป็น
มาสั่ง
คุณอาจจะสงสัยว่าคลิปนี้มันทำยังไง คลิปนี้ผม อ้าวมันอยู่ไหนล่ะ คุณอาจจะสงสัยว่าคลิปนี้ผมทำยังไง อย่างเช่น เออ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 ถึงแล้วนะเมื่อกี้น่ะ คนอาจจะสงสัยว่าคลิปพวกนี้ผมทำยังไง เนี่ยคนอาจจะสงสัยว่าคลิปนี้มันทำยังไง คลิปนี้ผม ผมดูสามแอปตัดต่อที่มันที่ผมเชื่อใจมากที่สุดที่ผมเรียกเป็นแอปเอ้ย ผมมีจะควรรับฝึกเขียน ให้ให้แม่เป็นคนอ่านให้ลูก ให้แม่เป็นคนอ่านแล้วให้ลูกเขียนคำที่แม่อ่านให้ หมายถึงจะเสียก็คือให้แม่อ่านคำแล้วก็ให้ลูก ให้ให้ลูกเขียนคำที่แม่อ่าน เดี๋ยว อันนี้มันอะไรนะ อ๋อ คลิปอันนั้นนี่นะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมเอง
ดูทั้งหมด Oh my god โอ้ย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  ทุกคนดูเบื้องหลังการตัดต่อผม ทุกคนดูมันอาจจะไม่ใช่ภาพนี้เดี๋ยวว่าผมเอาภาพอันเพชรคาโก้นี้ออก แล้วก็เอา เพลงคาโก้นี้ออกให้มันเป็นภาพเดิมแล้วก็เอาภาพอันนี้ภาพที่เป็นหน้าปกคลิปผม แล้วก็ไออีโมจิที่ผมทำคลิป story ไปแล้วก็คาโก้ที่โยนเข้าปากคนที่อยู่ในหน้าปกผมกับเขียนคำว่าเพลงอีโมจิกับคน ผมไม่ได้เขียนผมพูดใหม่ เชยเชย comment มา